วันนี้เราเดินทางมาพัทยาจังหวัดชลบุรี เพื่อติดตามพี่ฉื่อนักท่องเที่ยวสายมอเตอร์โฮม
คุยง่ายขี้เยี่ยวเต็มที่เลย
และได้ร่วมเดินทางจากชลบุรีสู่จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อขึ้นอุทยานแห่งชาติผาแต้มด้วยรถ Carryboy Motorhome ในการเดินทางครั้งนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันครับ
ก็อุปกรณ์แคมปิ้งเนี่ยทำอาหารผมมีครบนะก็มีบนชาวเต็นท์เลยผมก็เซตแบบชาวเต็นท์เลยชาวเต็นท์ก็เซตไงผมเซตหมดเลยแล้วเราก็ทำอาหารเหมือนชาวเต็นท์อุปกรณ์การทำงานผมก็เอาก็มีเหมือนอยู่บ้านเฮ้ยกูอยากเป็นเหมือนพี่คนนี้เว้ย แล้วเฮ้ยเหี้ยแล้วมันใช้ชีวิตจริงมึงหลอกกูบ่เนี่ยมึงเอาแบบคล้ายๆประมาณว่ามึงการแสดงหรือเปล่าใช่ไหมของผมมันชีวิตจริงอยู่แล้วเด็กๆอ่ะผมจะมีมอไซค์ทำงานตั้งกี่ปี แล้วผมยังไม่กล้าฝันว่าผมจะมีกระบะเลยเนี่ยตอนวันนี้กูมีรถบ้านมีเรือด้วยมันเป็นไปได้หมดวันจากวันผมจะพูดให้กำลังใจคนที่ใน YouTube ผมไหมพูดเรื่องความฝันครึ่งหนึ่งเป็นชีวิตในความฝันผมเลยครับนู่นนี่นั่นผมใช้พูดให้กำลังใจพวกเขาแม่งเป็นไปได้หมด สวัสดีครับ ผมฉื่อครับ กำลังจะออกเดินทางไปที่อุบลนะครับ เดี๋ยวเอาของขึ้นรถก่อนแล้วเดี๋ยวระหว่างทางจะไปที่ไหนพักที่ไหนเราไปคุยรายละเอียดกันอีกทีนะครับ วันนี้ผมจะไปที่อุบลใช่ไหมครับแต่ว่ามันระยะทางมันไกล500กว่ากิโลเนี่ย ผมว่าเราไปแวะ ระหว่างทางพักก่อนเพราะงานจริงๆเนี่ยนัดกันไว้พรุ่งนี้19ใช่ไหมครับ คืนนี้ผมว่าจะไปนอนที่ช้างอารีนาบุรีรัมย์นะครับไม่มั่นใจผมไม่เคยไปเขาให้นอนหรือเปล่า เราก็ต้องไปเสี่ยงดูเพราะรถบ้านเราเนี่ย เรา home is where we park it เรานอนที่ไหนก็ได้ถ้าไม่ไปรบกวนใครแล้วเราก็ไปที่ช้างอารีนาก่อน ถ้าไม่ได้ก็นอนปั๊มถ้าไม่ได้ก็นอนสถานีตำรวจผมว่ามันต้องได้สักที่ครับไปครับเดินทางครับผม ตอนนี้ผมถึงบุรีรัมย์แล้วครับมาถึงประมาณสักเกือบ5 โมงอ่ะวิ่งไปอุบลเลยเกือบ600 โลว่ามันเหนื่อยไง ผมก็เลยมาจอดพักช้างอารีนาดีกว่าน่าจะปลอดภัยอ่ะผมดูแล้วเพราะคนมันสาธารณะโอ้โถงดีอะไรเงี้ยไม่เปี่ยวก็มันวิ่งมา400 โลใช่ไหมพรุ่งนี้ก็จะสบายละ ไปนิดเดียว 100 กว่าโลถึงแล้วก็ไม่เหนื่อยมากตรงตามนัดแน่นอนรถผมก็รหัส CBMH18 ครับ ปี 24 ครับ ออกเมื่อมีนาปีนี้ครับ เป็น Toyota Hilux Revo 2.8 4 Wheel Drive Auto ครับ ช่วงล่างก็จัดเต็มตามที่ Carryboy แนะนำเลย เพราะว่าโอ้ยผมขับแล้วโอเคเลย ผมก็ตอนผมขับผมไม่รู้สึกเร็วนะ พอก้มดูไม่เอาชิบหายไป100แล้วเหมือนกันเว้ย ต้องรีบๆแอบๆเพราะเราพยายามคุมตัวเองไม่ให้เกิน 80 ไง ก็ผมมั่นใจอ่ะ คือแนวผมอ่ะมันไม่ใช่แนวผู้พิชิตอ่ะ ต้องไปดอยสูงๆไปอะไรเงี้ย ผมจะเป็นแนว เปลี่ยนที่ใช้ชีวิต ใช่ไหมผมพยายามใช้ชีวิตที่อยู่ในรถบ้านเนี่ยให้เหมือนอยู่กับบ้านอ่ะ ผมทำอะไรที่บ้านได้ ผมก็อยากทำในรถบ้านได้ ผมว่า มันอิสระดีอ่ะแล้วเราก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆมันก็เพลิดเพลิน ก็อุปกรณ์แคมปิ้งเนี่ยทำอาหารผมมีครบนะก็มีบนชาวเต็นท์เลยผมก็เซตแบบชาวเต็นท์เลยชาวเต็นท์ก็เซตไงผมเซตหมดเลยแล้วเราก็ทำอาหารเหมือนชาวเต็นท์อุปกรณ์การทำงานผมก็เอาก็มีเหมือนอยู่บ้านเลยนะกีตาร์ผมก็เอามาเหมือนใช้ชีวิตอยู่บ้านอ่ะปกติเลยมีครบก็ใช้ได้มันย่อส่วนหน่อย งานอดิเรกคือผมเทรดไอ้ SET50 option อ่ะอันนี้เป็นภาษาที่ส่วนใหญ่คนไม่รู้มันเป็นเหมือน TFEX ตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยนี่แหละผมก็เทรดแบบ เทรดเพราะผมไม่ได้ทำงานประจำแล้วไงมันก็เหมือนงานอดิเรกอ่ะให้เราได้ใช้สมองอะไรมั่ง แล้วก็ผมก็ศึกษาผมไม่ได้จะเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมผมแค่ผมอยากถ่ายเก็บอะแต่นี่ถ่ายปั๊บมันต้องตัดต่อไงผมก็ต้องเรียนรู้การตัดต่อใช่ไหมผมก็มาใช้แอปใช้เอิร์ฟนู่นแล้วผมก็เรียนรู้แล้วผมก็จะตัดต่อในรถเลยส่วนใหญ่ที่คลิปที่ออกในช่องไอ้ Motorhome Thailand ของผมอะ ผมตัดต่อเสร็จนี่เลย เนาะอย่างอันเนี้ยผมก็ว่างปั๊บเนี่ยเดี๋ยวผมกลางคืนผมได้อะไรกลางคืนก่อนนอนบางทีผมก็เป็นนอนตัดต่อเล่นน่ะเก็บไปเรื่อยๆเพราะมันสะสมหลายๆวันไงแล้วผมก็จะตัดต่อเสร็จส่วนใหญ่จะอัพก่อนกลับบ้านว่ะ อัพเสร็จแล้ว ประมาณเนี้ยมันก็จะใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างอ่ะเราไม่ได้ใช้แบบเฮ้ยเที่ยวผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นเที่ยวมันอายุเยอะมันไม่ได้ถึงขนาดว่าต้องไปดูแล้วตื่นเต้นอะไรไหมผมก็ใช้ชีวิตปกติอ่ะ ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาปกติอ่ะแค่นั้นเองมันก็มีความสุขในตัวของมันอะไรเงี้ย ผมไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเลยผมอันเนี้ยสมมติเราไปอยู่อันนี้สาธารณะเลยเนี่ยเราก็พูดง่ายขี้เยี่ยวเต็มที่เลยเพราะเราไม่ได้อยู่สาธารณะแบบ3วัน5วันส่วนใหญ่เราไปมันจะไม่ว่าอุทยานหรือแคมป์เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาขึ้นเยอะแล้วห้องน้ำผมจะถ่ายหนักที่นั่นบางทีถ่ายเบาฉี่เนี่ยผมก็เข้าห้องน้ำเขานะของเราจะเข้าเพราะตอนกลางคืนเราตื่นตี 2ตี 3แล้วเกียจเดินลงไปเงี้ยผมก็เข้าผมไปทริปหนึ่งอ่ะถังหนึ่ง20 ลิตรอ่ะ2คนสบาย ตอนนี้ผมจอดน่าจะเป็นพนมรุ้งจำลองนะของช้างอารีนาเขาน่ะผมว่าก็ได้ feel เล็กๆอ่ะเราไม่ต้องไปถึงที่มานี่ก็ได้ feel แล้วแล้วก็บริเวณมันกว้างไงมันมองแล้วมันกว้างแต่เป็นส่วนตัวเนี่ยผมนั่งเนี่ยโหนี่กว้างเลยลองแล้วผมไม่รู้สึกกลัวผมก็รู้สึกปลอดภัยอ่ะ ไปมีอยู่คลิปนึงนะพี่เขามาถามใช่รถคุณหรือเปล่าเขามองผมอ่ะเขาดูคลิปผมไงใน YouTube อ่ะเขานึกว่าผมเป็นพรีเซนเตอร์รถ Carryboy ถ่ายมาติด Carryboy พูดนู่นพูดนี่ Carryboy หมดเลยไม่ผมพูดตามเนื้อผ้ามันมีปัญหาบ้างไม่ปกติเลยมีปัญหาประเด็นคือว่าปัญหาเราแก้ปัญหายังไงแล้ว Carryboy แก้ปัญหาผมบอกผมประทับใจใช่ไหมบางทีมีปัญหาแอร์นิดหน่อยอ่ะผมก็ยังบอกเลยทางผู้การ service เนี่ยผมบอกว่าไม่ต้องมาก็ได้เดี๋ยวผมขับรถเข้าไปใช่ไหมแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวส่งคนมาเลยเพราะมันไม่ได้หนักหน่วงแต่เขาอยากมาดูให้เลยอะไรเงี้ยบอดีเขาผ่านใน route นั้นเพราะเขามี mobile service อ่ะรถ mobile service อ่ะตรงเนี้ยมันช่วยลูกค้าเยอะผมบอกให้อันนี้ไม่ได้อวยนะพูดจริงๆเอาผมพูดตรงๆเลยนะถ้าเกิดว่าต่อไปผมเฮ้ยบริการไม่ดีเงี้ยผมอาจจะมีบ่นบ้างผมเป็นคนตรงๆไงผมว่าตรงเนี้ยเป็นจุดแข็งของ Carryboy ไม่ได้อวยนะเนี่ยโอเคนั้นเดี๋ยวผมไป เปิด awning สักหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อครับ จริงๆก็มีระบบไฟฟ้านะเป็นมอเตอร์กดปุ่มได้เลยแต่ผมไม่รู้เป็นไรผมเคยใช้พวกของทุเล่ไง แล้วผมว่ามันแข็งแรงอะไรเงี้ยผมก็เลยยอมแบบออกกำลังกายหน่อยแล้วกัน โหเยอะเยอะจากนั่นจาก standard อ่ะเช่นนะเอาที่นึกออกเนี่ยอย่างตู้แช่เนี่ยเราลองนึกภาพดูเรา camping เนี่ยแล้วเราขึ้นไปเปิดตู้เย็นข้างบนไม่สะดวกแน่เราก็จะตรงนี้มันจะแช่น้ำแข็งนี่15 ลิตรนะครับ เนี่ย Carryboy ก็ทำตรงนี้ให้เราแช่ได้สบาย 2 บันไดเนี่ยเปิดประตูแล้วออกเองเข้าเองใช่ไหมแต่ระบบ manual ผมยังคงเขาอยู่อันนี้ผมน่าจะเป็นคันเดียว Carryboy ด้วย แล้วก็มีไอ้ระบบชาร์จเป็น dual charge รองรับการชาร์จ double อ่ะชาร์จ2เท่าอ่ะเราใส่ charger ไปตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีระบบไฟเปิดปิดไฟที่ดวงโคมแตะปั๊บเปิดปุ๊บอะไรเงี้ย เนี่ยผมก็มีใช่ไหมแล้วก็ระบบ ปั๊มน้ำปกติก็ต้องไปเปิดก๊อกเวลาเราจะ drain น้ำไอ้เกรแท้งทิ้งอ่ะน้ำที่เราอาบน้ำอ่ะของผมกดปุ่มเลย ใช่ไหมกดปุ่มแล้วก็ไหลเลยอะไรเงี้ยมันเยอะอ่ะนี่ยังไม่หมดยังมีอีก ข้างหลังผมก็จะใส่เป็นชุด Campground ของชาวเต็นท์เลยก็จะมีเก้าอี้ตัวแบบมีผนังรองสูงอ่ะ2ตัวแล้วมีเก้าอี้พับ2ตัวผมไว้ข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็มีตัวโต๊ะ มี ที่แขวนอันนี้เป็นเสาไว้เราไว้แขวนผ้าแล้วก็แขวนหม้ออะไรเงี้ย แล้วก็มีอันนี้ที่วางกีตาร์ อันนี้ถ่านอะไรเงี้ยถ่านไว้เผื่ออยากจะปิ้งย่าง แล้วก็มีเตาปิกนิกของชุดเต็นท์ตัวนี้ใช่ไหม สายยาง สว่านไว้ขันตัวสมดุลล้อไว้ลอง ไปนานสุดก็ประมาณถ้าไปแบบแคมป์ก็6-7 วัน ถ้าจอดนอนสาธารณะก็ 2-3 วันโดยที่ไม่ต้องต่อไฟต่อน้ำเราอยู่ของเราเองเลยเปิดไฟอยู่อิสระได้เลยแต่ถ้าเราไปนะจริงๆมันไม่ต้องต่อนะถ้าเราขับรถพอดีผมจอดอยู่กับที่ไงถ้าเราขับรถมันก็มีไดชาร์จใช่ไหมมันก็ชาร์จไฟกลับได้ แบตผม2ลูกครับผมเพิ่มไปลูกหนึ่งก็เป็น16กิโลวัตต์ นะใช้สบายๆอ่ะผมเคยทดสอบแล้ว คือผมไม่อยากติดทั้งคันใช่ไหมผมก็เลย ผมเห็นว่าไอ้ลาย Carryboy ก็สวยอยู่แล้วไงผมเปลี่ยนเขานิดเดียวเนี่ยเปลี่ยนจากสติ๊กเกอร์สีดำเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ใส่ตรงนี้ไปหน่อยนึง ไม่อยากเปลี่ยนทั้งคันผมว่าอันเนี้ยดูดีแล้วเพราะมันเข้ามันดูเป็น ดูแข็งแรงอ่ะเหมือนเราดู ไอ้หนัง robot อ่ะ ยนอะไรเงี้ยผมว่าโอเคแล้ว คือคนจะซื้อหรือว่าคนจะมีจินตนาการ ผมบอกได้เลยนะเมื่อก่อนผมเล่นเรือนี่ไม่ได้โม้นะเศรษฐีแม่งซื้อเรือตามผมอ่ะคือมันต้องเกิด passion ก่อน passion คือว่าเฮ้ยกูอยากเป็นเหมือนพี่คนนี้เว้ย แล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วมันใช้ชีวิตจริงมึงหลอกกูบ่เนี่ยมึงเอาแบบคล้ายๆประมาณว่ามึงการแสดงหรือเปล่าใช่ไหมของผมมันชีวิตจริงอยู่แล้วใช่ไหม เราต้องเห็นเขาเห็นภาพแล้วคนในวัยประมาณ 30-40 เนี่ยโอเคกำลังยังไม่พร้อมเขาคิดว่าเป็นความฝันอีก10 ปีจะไปรู้ได้ไงเดี๋ยวคุณอันทำงานไปเรื่อยจะรู้มีคนซื้อขึ้นมาเพราะเขาเห็นภาพว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ความฝันเป็นชีวิตจริงมีคนใช้ได้จริงแต่ตอนนี้เขาเงินเขายังไม่ถึงไง แต่ศักยภาพยังไม่ถึงผมตอนเด็กๆกันไว้สักวันผมจะพูดเรื่องนี้เด็กๆอ่ะผมจะมีมอไซค์ผมยังไม่กล้ามีผมต้องทำงานตั้งกี่ปี แล้วผมยังไม่กล้าฝันว่าผมจะมีกระบะเลยเนี่ยตอนวันนี้กูมีรถบ้านมีเรือด้วยใช่ไหมมันไม่ใช่เรื่องของความฝันเรื่องแล้วก็ มันเป็นไปได้หมดวันสักวันผมจะพูดให้กำลังใจคนที่ใน YouTube ผมไหมพูดเรื่องความฝันครึ่งนึงเป็นชีวิตในความฝันผมเลยครับนู่นนี่นั่นผมใช้พูดให้กำลังใจพวกเขาแม่งเป็นไปได้หมดคุณอย่าไปคิดตอนนั้นผมยังไม่คิดเลยผมจะขับมีกระบะขับไปชิบหายกูยังต้องแบบทำงานเรียนพักค่ำเช่าห้องเรือนละ800อยู่เลยใช่ไหม อันนี้ของนี่มันจะมีอยู่แล้วกับที่เอามาใช่ไหมเป็นชุดตะเกียงนี่เป็นเตารีดเนี่ยแต่พรุ่งนี้ผมต้องใช้เตารีดเนี่ย แล้วก็มันก็อันเนี้ยเป็นชุดต้มไข่ชุดเป่าผมหม้อหุงข้าวเล็กอันนี้มันติดรถอยู่แล้วไม่ต้องยุ่งมันเลยคาไว้เลยแต่เป็นขนมมาขนมก่อนละกันเนี่ยก็เป็นของที่ขนมกาแฟ นี่ขนมหาไม่ข้าวเกรียบรวยเพื่อนแต่วันนี้ได้เพื่อนเพิ่มคนนะเนี่ยขนมกินตอนเช้า อะไรงี้จุกจิกจุกจิกมาม่าต้องมีติดรถเป็นสามัญประจำบ้านอยู่แล้ว <laughs> สามัญประจำรถ เสื้อผ้าเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะมีติดรถไว้หลายแต่ครึ่งนึงอ่ะแล้วไม่ได้ขนตลอดผมสูง180ผมก็นอนสุดเนี่ยนอนขวางนี่เลยนอนข้างบนนะเดี๋ยวนอนให้ดูไหม คือตัวเรารถเคลื่อนที่ใช่ไหมผมเอาผ้ามาคลุมไว้ก่อนผมกลัวมันไหลลงใช่ไหมก็ผมเปิดผ้าไปปุ๊บมีโน้ตบุ๊ก มีโดรนมีกีตาร์เนี่ยเป๋าเสื้อผ้าสำรองนี่อาจจะเป็นพวกชุดชั้นในกางเกงในกางเกงในไอ้นี่มันขนมจุกจิกจุกจิกแล้วก็มีนี่ไงมีน้ำองุ่นเนี่ยน้ำองุ่นเนี่ยต้องเป็นหลักเลยแล้วก็มีอันนี้น้ำลำไย นี่น้ำลำไย แล้วก็ อ้าวเก๊กควยอันนี้เป็นอันนี้ซื้อไว้เผื่อคุณหนันเลยเนี่ยไปหาซื้อตั้งนานรุ่นนี้มันกินยากเนี่ย อันเนี้ยผมแช่ไว้แล้วเย็นเจี๊ยบอันนี้ตู้นี้เราก็จะเก็บพวกเคมีภัณฑ์ใช่ไหมพวกนี้ ที่ใส่ ไอ้ชักโครกอ่ะแล้วก็ อันนี้ก็มีดไงตู้นี้ก็เป็นจานชามช้อนชุดแคมปิ้งเนี่ย เป็นชามสนามตู้ล่างก็จะเป็น รองเท้าผ้าใบไว้ใส่ออกกำลังกาย มีนาฬิกาไม่แกว่งเพราะว่าเรา ออกแบบร่วมกับคุณช้างอันนี้แล้วเราถอดมาเปลี่ยนฐานได้อันนี้เอาไปเลียนแบบได้นะเราติดแม่เหล็ก เรามีแม่เหล็กตรงนี้แม่เหล็กนี่แล้วก็แม่เหล็กนี้มันก็เลยไม่แกว่ง ผมว่าผมอยู่ผมเป็นคนอาบน้ำไม่เยอะไงหมายถึงว่าใช้น้ำไม่เปลืองไม่ใช่ไม่ค่อยอาบน้ำนะก็อาบแต่จะอาบส่วนใหญ่อาบวันละหนนะ ของสำหรับผู้ชายอ่ะตอนกลางเราตื่นมาแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันอะไรเพราะเรานอนแอร์ส่วนใหญ่เราไม่ได้เหงื่อออกอะไรมากมายใช่ไหมเช้าออกกำลังกายเสร็จก็มาล้างหน้าแปรงฟันหรือถ้าเช้าก็อาบน้ำไปเลยใช่ไหมแล้วตอนเย็นบางทีก็ไม่ได้อาบถ้าเกิดไม่ได้ไปไหนอ่ะเพราะผมจะอยู่ห้องแอร์ตลอดไงไม่ถึงขนาดอาบเท่าที่บ้านได้อ่ะมันจะแบบสบายที่บ้านแบบโอ้ขัดขี้ไคลแบบอันนี้ก็ไม่ไหวเราก็ต้องรู้ว่ามันน้ำมัน120 ลิตรอ่ะอยู่ที่ประเมินด้วยถ้าวันสุดท้ายผมก็จัดเต็มไม่เกียจหนักรถผมก็จัดเต็มเหมือนกันหมดก็หมดก็กลับบ้านก็เท่านั้น พอก่อนนั้นเริ่มเจ็บคอแล้วคุยกับผมทั้งวันแล้วเดี๋ยวลงไปหาอะไรแบบเย็นๆคอชุ่มๆคอกินกันดีกว่า <laughs>
พอความรักเธอเริ่มต้น ชายทุกคนหลีกไกล เหตุอันใดเธอเคยคิดดูหรือไม่ ใหญ่ล้อมกรอบตัวเอง ตั้งข้อแม้รักเสียมากมาย จะมีชายใดเป็นได้ดัง เช่นกฎเกณฑ์เธอวางไว้ใครบ้าง มีทางเป็นชายของเธอ เธอเห็นใคร ใหญ่ถึงต้องหลอกตัวเอง
วันนี้ดึกแล้วครับเดี๋ยวผมขอตัวนอนก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่ครับ 3 ชั่วโมงกว่านะมันตั้งแต่ผมก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยจอดแวะปั๊มนู่นปั๊มนี่มันมาเรื่อยๆแล้วก็ถนนมันจริงๆถนนอีสานผมว่าขับสบายนะสบายคืออะไรป่ะ มันระนาบไปอย่างเดียวเลยมองว่าเราจะเป็นระนาบเลยแล้วก็เหมือนมีแบบเขาเรียกว่าทะเลต้นข้าวเราจะมองไปเห็นแล้วน้ำนี่มันน้ำฝนไงแล้วมันก็จะดูแบบสบายตานะต้นข้าวมันขึ้นอะไรเงี้ยขับมาเพลินเพลินครับเมื่อคืนนอนเปิดพัดลมเปิดหน้าต่างเปิดซันรูฟไม่ถึงขนาดเย็นมันไม่เหมือนเขาใหญ่อยู่แล้วแต่ด้วยการมันโปร่งแล้วก็มันก็มีต้นไม้ตรงนั้นนะใกล้ปราสาทตรงนั้นก็โอเคผมนอนประมาณสัก25 26มันแต่มันมีลมเมื่อคืนมีฝนตกอ่อนๆด้วย มันเลยชุ่มชื้นหน่อยอ่ะผมก็นอนสบายตอนนี้ผมมาจอดอยู่ที่ บิ๊กซีวารินชำราบครับแล้วผมก็ ชาร์จ EV ไปด้วยเลยเพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้ ตอนนี้ก็ไปนอนเย็นนี้ไปนอนที่บ้านเจ้าภาพครับแล้วพรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยเราจะขึ้นไปผาชนะใดกันแล้วเราเช็คแล้วระบบไฟไม่มีอะไรเงี้ยไม่พร้อมแล้วเราไปค้างด้วยอย่างต่ำ1คืนหรือ2คืนเราต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อนตอนนี้หน่วยละ7 บาทมันเขาแจ้งมาแล้วก็ชาร์จของเราเนี่ยของผมมันเต็มที่8หน่วยอ่ะเพราะไม่มีอยู่แล้ว10หน่วยทั้งหมดมัน18หน่วยใช่ไหมไป8หน่วยเนี่ย50-60 บาท แล้วก็เมื่อกี้ผมก็ชาร์จไปผมก็ไปกิน MK สุกี้มาสบายๆ ตู้ EV ก็ปล่อยออกมาคือ DC กับ AC รถบ้านเราใช้ AC AC ก็คือ220 220ก็คือไฟบ้านเหมือนกันเลย แรงดันเท่ากันแต่เสถียรภาพดีกว่า มันเป็นอะแดปเตอร์ต่อระหว่างหัวชาร์จ AC Type 2 ของ EV เขาใช่ไหมแล้วก็หัว3ขาที่ของ Carryboy มีตัวกลางตัวหนึ่งเสียบเข้าหากันก็จบเราก็เนี่ยก็ใช้ชีวิตเนี่ยก็เท่าที่เห็น เจอพี่นะตื่นเต้นแล้วพี่ก็มีเรื่องคุยเยอะประสบการณ์เยอะ Carryboy ก็ส่งทีมเข้าไปดูแลให้ ก็วันเดียวเขาส่งไปผมว่าไม่มีปัญหาอะไร
เมื่อคืนกลับมาจากปาร์ตี้กันที่มองมูลนะครับ ประมาณสัก 3-4 ทุ่มอะไรอย่างนี้ ก็มากินอะไรกันอีกนิดหน่อยนอนสักเที่ยงคืนก็ ตอนนี้ก็ตื่นเช้ามาผมตื่นแต่ตี 5แล้วก็ลงมาดูบรรยากาศก็โอเค เดี๋ยวประมาณสัก 6:30 เราก็จะไป ขึ้นที่ผาชนะไดกันละ เราอาจจะนอนที่นั่นคืนหนึ่งแล้วค่อยดูพระอาทิตย์ตกอีกเช้าหนึ่งของพรุ่งนี้เพราะวันนี้เราขึ้นไปไม่ทันพระอาทิตย์ตกอยู่แล้วครับผม
รีบมากินนะมันจะอืดแล้ว แม่ปุ้มจะทำปลาอีตู
ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วครับ ก็ขึ้นมามันก็ได้ไปเดินดูชมบริเวณคร่าวๆก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปดูพระอาทิตย์ขึ้นจริงตอนประมาณ 5:30 เดี๋ยวผมต้องไป enjoy พี่ๆเขาต่อครับพอดีเขามีปาร์ตี้เล็กๆกันนิดนึงต้องขอลาตรงนี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
ตื่นเต้นอย่างแล้วก็ภูมิใจอย่างว่าขับไปสองข้างทาง มองแต่รถเราไม่ใช่ว่าเราเป็นตัวแปลกอะไรนะฮะเพียงแต่ว่าเขาไม่เคยเห็นรถบ้านอย่างนี้มา
เมื่อกี้นักท่องเที่ยวซึ่งมาแคมป์ที่ผาชนะไดเนี่ยเข้ามาทุกคนยกกล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายมาตลอดเลยไปเห็นพวกเราจอดเรียงกันอยู่12คันหนึ่งเนี่ย เราไปจอดแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มปตท.ตรงอุบล รถตู้ซึ่งจะพานักท่องเที่ยวมาเที่ยวงานแห่เทียนก็พี่ไปไหนกันเราบอกแอบถ่ายรถเราเหรอเขาบอกพี่รถพี่สวย
ดู ต้มยำโอ้ด้านหนู
ไอ้นี่มาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็บอกไว้ว่าคนคงจะมีแมนยู
ตามมา
Carryboy, the name of quality and design.